nerf พวก ระยะของระยะ damage โอ้โห อย่างนี้สวยเลย เขา รัวๆครับ โอ้โห เล่นปืน Uzi แล้วแบบรู้สึกอะไรอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ผมอิดนะฮะ ในวันนี้มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับมันถึงเวลาที่เหมาะสมและถึงเวลาสมควรแล้ว ที่ผมจะได้ทำการเล่นปืน USS9 นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมไม่ชอบไม่ใช่เหรอ ใช่ครับผมไม่ชอบ แต่ว่าในวันนี้นะ แหมก็แบบเล่นแรงมาเยอะแล้วนะครับ ผมก็คิดว่า เล่นมาซะหน่อยแล้วกันนะครับผมก็อันนี้คือของแต่ง Uzi นะครับหรือว่า US9 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า USS9 เนี่ยมันจะโหด โอ้ใช้คำว่ามันจะโหด มันโหดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ ไปดูครับ Call of Duty Mobile Creator Program ซีซั่นที่ 2 เปิดรับสมัครแล้วตอนนี้นะครับผมสามารถไปสมัครได้แล้วตอนนี้ที่ Facebook เพจหลักของ Garena Call of Duty Mobile แอบกระซิบนิดนึงละกัน ใครที่อยากได้ CP เอาไว้ใช้แบบฟรีๆเนี่ย สมัครด่วนๆเลย รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วมาเจอกันเหล่า creator ทั้งหลาย
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
ก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เป็น Hard Point นะครับ กับด่าน Vacant นะครับผม ก็ได้ด่านนี้บ่อยอยู่พอสมควรนะครับ หลังๆมานี่ได้รัวๆเลยนะด่านนี้ โอเค USS9 ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะครับ รู้จักกันดีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับ เพื่อความ เรียวนะครับ แล้วก็ ยาวด้วย โอเค ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยจับนะปืน Uzi นะ ผมอาจจะเรียกสลับกันหน่อยนะครับ Uzi กับ US9 นะ โอ้ดูความแรงของมัน แรงมาก และย้ำแบบขอพูดอีกทีนะครับ ว่าอันนี้มัน nerf แล้วนะ อันนี้มัน nerf แล้วนะครับ nerf แล้วแต่ยังมีคนเล่นอยู่นะฮะ บอกเลยว่า ใน Search Destroy นี่เจอไปนี่ร้อนเลย หมายถึงหัวเนี่ยร้อน ความโกงของมันนี่สุดยอดนะครับ แต่ก็นะ ปืนมันขาดสมดุลนะฮะ หลายๆคนก็ไม่ค่อยชอบรวมถึงผมด้วยนะครับ แล้วนอกจาก Uzi แล้วก็จะมีอีกปืนหนึ่งนะครับ VMP นะฮะ อันนี้ก็ ไล่เลี่ยกับ Uzi มานะครับ ตามติดๆกันมาอยู่นะครับ ก็เมตา <laughs> ว่าอะไรเขาไม่ได้นะครับ ลูกรัก GM อุ้ยหลังเข้า ไอ้จุดตรงนี้เข้ายากนะ โอเค เข้าได้ละ โอเค สวยเพื่อน ทำดี ยึดต่อไป ตอนนี้ของผมมาแบบว่า อุ๊ย ระเบิด ของผมมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ใช้นะครับ ยังไม่ถึงเวลานะ มันยังไม่ถึงเวลาที่ผมต้องใช้นะครับ โอ้ เครื่องบินมาผ่านอะไรตอนนี้วะเนี่ย คลิปนี้มันคงจะเลียวมากๆเลยนะ ถ้ามันแบบได้ยินน่ะ แต่ผมจะพยายามตัดเสียงออกให้มันได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะฮะ โอ้ย โคตรนิ่งอะ นิ่งไม่พอนะครับ มันแรงมาก แล้วมันก็แบบว่าคุมง่ายนะครับ เหมาะมากนะสำหรับปืนใหม่ เอ้ย มือใหม่ ไอ้นี่มันเดินผ่านกูไปได้ยังไงวะน่ะ เหมาะมากนะครับ มือใหม่นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ รีบเล่นนะครับ ก่อนจะโดน nerf แบบหนักๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขา nerf แบบไม่หนักสักเท่าไหร่นะครับ เหมือน nerf ไม่ตรงจุดมากกว่านะฮะ nerf พวก ระยะของ ระยะ damage โอ้โห อย่างนี้สวยเลย เขา รัวๆครับ ฆ่ารัวๆ ตอนนี้เขา nerf ในเรื่องของระยะ damage ของหัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของการลั่น อัตราลั่นกระสุนด้วยนะครับ แต่พอ nerf ไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนจะดูว่า มัน nerf มันก็หนักอยู่นะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังเล่นได้ มันก็เกลื่อนกลาดเหมือนเดิมนะฮะ อุ๊ย ระเบิด โอ้โห ไม่ทัน หนีไม่พ้น ไอ้ perk ระเบิดนี่ผมก็ใช้ไปด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่ามีคนใช้เยอะมากนะฮะ ไอ้ perk ระเบิด ระเบิดร่วงนะครับ เวลาเราตายนะครับ ชื่ออะไรผมลืมไปแล้ว เนี่ย ถือว่า perk นี้เป็น perk meta เลยนะครับ โอ้โห ฆ่าได้ง่ายมากเลยอะ เล่นปืนอูซี่แล้วแบบรู้สึกอะไรอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะครับ ดูดิ นี่ถ้าผมเล่นปืนอื่นแบบว่ารีวิวปืนอื่นอะไรเงี้ยนะครับ บอกเลยว่าโคตรยากนะฮะ นะ แล้วเครื่องบินก็ผ่านอีกแล้ว โอ้ตายแล้ว วันนี้วันอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เอาเรียวๆอย่างนี้แหละนะฮะ ขี้เกียจตัด <laughs> อุ๊ย แตก โห สวยเพื่อน เกินไปว่ะ ปืนเนี้ย เกินไปจริงๆครับ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด โคตรโกง นี่ไง ถึงเวลาแล้วที่เราต้องใช้ Cluster Strike นะครับ เพราะว่าไอ้ด่านนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจุดยึดนะครับ มันจะอยู่ในตึกในบ้านอยู่ในห้องอะไรเงี้ย หลังคาไม่ค่อยเปิดนะครับ แต่มันจะมีอยู่จุดๆหนึ่งนะครับ ที่หลังคาเปิดเต็มที่นะครับ ก็คือ Hard 1นะครับ ไอ้ตรง Hard 1เนี่ยมันเปิดนะครับ ก็เลย ใช้ skill ได้อย่างโอเคนะครับ คุ้มค่านะครับ จุดอื่นใช้ไม่ค่อยคุ้ม อุ๊ย กระสุนหมด ยิงเพลินไปหน่อย ฟันไม่โดน โอ้โห ยิงเพลินจนกระสุนหมดนะครับ ใช้อีกรอบ ตอนแรกผมว่าจะใช้นะครับ แต่ดูเหมือนจะชนะแล้วก็ไม่ใช้ดีกว่านะครับ ใช้ตรงนี้เนี่ย ตอนแรกให้ใช้ในจุดนะฮะ แต่ดูแต้มมันก็นะ ก็แต้มอะ เนี่ย จบแล้ว ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมายครับ แค่ USS9 ก็เพียงพอแล้วนะฮะ เราก็ได้ MVP ไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ UC หรือว่า USS9 นะครับ ปืนโกง ปืนเกรียน meta มานาน แบบ meta มาอย่างเนิร์ดนาน nerf แล้วก็ยังมีคนเล่นนะครับ nerf แล้วก็ยังมีคนจับนะฮะ nerf แล้ว nerf อีก แต่ก็ยังโกงแล้วโกงอีก ไม่รู้จะหันแบบ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดว่ามันจะโกงอีกนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบปืนนี้นะฮะ โอ้ หลายๆคนน่าจะชอบเลยแหละนะครับ โอเค ได้คะแนนตั้ง 5,000 แน่ โอ้ อีกนิดเดียวนะครับ เราจะขึ้น Legend แล้วนะ ก็ประมาณนี้ 37 คิว <laughs> My God โคตรเยอะนะฮะ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Uzi นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย